เฉลิมชัยลั่นพอใจในโครงการเยียวยาเกษตรกร สาม เดือนจ่ายไปแล้วกว่า หนึ่งแสนล้านบาท สสก.ชี้เกษตรกร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอใจในการใช้เงินเยียวยาต่อยอดอาชีพบรรเทาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักที่รับฟังข่าวสารในช่องปุ้ยจ๋าทุกท่านก็มาพบกับปุ้ยจ๋าเช่นเคยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารนี้กันค่ะก่อนรับฟังปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยค่ะ นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยว่านายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พึงพอใจผลการดำเนินโครงการเยียวยาเกษตรกรที่สามารถเดินหน้าตามเป้าหมาย สาม เดือนจ่ายเกษตรกรกว่า เจ็ดจุดเจ็ด ล้านรายจ่ายแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาทและขอขอบคุณทุกหน่วยงานรวมทั้งคณะรัฐมนตรีแทนเกษตรกรทุกคนที่ช่วยสนับสนุนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.ทำหน้าที่นายทะเบียนรวบรวมและจัดทำระบบคัดกรองที่ถูกต้องสสก.ได้ทำการตรวจสอบความซ้ำซ้อนข้อมูลและส่งรายชื่อเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เพื่อดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้สสก.ได้จะส่งรายชื่อเกษตรกรที่ได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนของข้อมูลกับโครงการเราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลังข้าราชการลูกจ้างประจำข้าราชการบำนาญของกรมบัญชีกลางและระบบประกันสังคมของสำนักงานประกันสังคมให้ธกส.เพื่อโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งสิ้น เจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ รายโดยทางธกส.ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม รวม สาม งวดจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดสามศูนย์ ล้านบาท ทางด้านนายระพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสกก็ได้กล่าวว่าสสกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้สำรวจข้อมูลในระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าเกษตรกรร้อยละเก้าสิบเก้าพึงพอใจต่อการดำเนินโครงการในระดับมากมีเพียงบางส่วนเท่านั้นไม่พึงพอใจเนื่องจากยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการและอยู่ระหว่างการอุทธรณ์เกษตรกรร้อยละเก้าสิบหกเห็นว่าจำนวนเงินช่วยเหลือเพียงพอต่อการบรรเทาความเดือดร้อนมีเพียงร้อยละสี่ที่เห็นว่าจำนวนเงินที่ได้รับไม่เพียงพอเนื่องจากความเสียหายจากการทำเกษตรมีมากกว่าจำนวนเงินที่ได้รับส่งผลต่อความสามารถในการชำระหนี้และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารที่ปุ้ยจ๋าได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะกับโครงการเยียวยาเกษตรกรในครั้งนี้ค่ะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของปุ้ยจ๋าได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปุ้ยจ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะถ้าหากผิดพลาดประการใดไปปุ้ยจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ